อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเกมมือถือนะครับ เป็นเกม Whack your neighour Yeah นะครับ เราก็มีเจ้าหมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วเราก็กำลังถูกชี้หน้าอยู่นะครับ ชี้หน้าด่านะฮะเอามัน new game ด้วยนะครับ เรามาดูกันเลย สาเหตุนะครับเนื่องจากตอนนั้นเรากำลังย่างไส้อั่วอยู่หลังบ้านนะครับทีนี้ถ้าน้องหมาเราก็เดินมา เฮ้ย สวัสดีน้องหมา น่าจะชื่อวิสกี้นะครับ แล้วนี้แต่อันนี้ก็เดินมานะครับ เห็นบ่นว่าหมาเรานะครับ ไปขี้นะครับ โอ้โห เรื่องมากนะครับ ลมเสีย ลมเสีย ลมเสียแล้วก็แบบ เฮ้ย มันทนไม่ได้แล้ว มันทนไม่ได้แล้ว มันต้องหาอะไรสักอย่างมาจัดการมัน นี่ครับ เริ่มกันชิ้นแรก ตบหน้า ตบหน้า มีปัญหาจะเอาปืนมายิงเหรอ่ะ จัดไป นี่ โคตรโง่เลยฮะ นี่จะสับ สับเมง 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 โอ้โห เป็นชิ้นนะฮะ เป็นรูๆเลย <laughs> ยืนดูสบายใจ เออนะครับ มีวิธีการทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด วิธีนะครับ ดูจากด้านด้านขวาบนได้นะฮะ มาดูอะไรกันง่ายๆดีกว่าครับ นี่ครับ นี่มานี่สิ มานี่สิ เออ นี่ โอ้โห จัดลงไปนะครับ กับหลุมกับดักง่ายๆเลย แล้วใครที่ไหนมันทำหลุมกับดักไว้หลังบ้านตัวเองครับ นี่ขุดดินกบ ขุดดินกบ ขุดดินกบ ขุดดินกบนะฮะ เออ รู้สึกมันจะมีปัญหามากใช่ไหม มีปัญหามากใช่ไหม นี่เราต้องยัดของให้กิน เฮ้ย กินไส้อั่วไหม มาเนี่ย ไส้อั่วที่ฉันทำเองเลยนะ ดูนี่กำลังปิ้งกำลังดีเนี่ย เราเข้าไปดูใกล้ๆ ใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆ นี่ กำลังดี นี่ เห็นไหม สุกกำลังดี โอ้ยังสุกไม่ทั่วเหรอ ยังสุกไม่ทั่วใช่ไหม นี่เอาให้ทั่วๆเลย นี่ นะครับ มา มีเยอะแยะครับ ของของเล่นเยอะมากเลยฮะ อ่า เราอันนี้ดูนะ กรรไกรตัดหญ้า นี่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  นี่เลยไปเดินหยิบออกมานะ เฮ้ยนะนี่กรรไกรตัดหญ้าเนี่ย เดี๋ยวฉันจะตัดให้ นี่ตัดปัญหา ตัดปัญหา ปัญหาเยอะมากนะ ไม่สนใจให้ปิ้งไส้อั่วต่อนะฮะ น้องหมาเราไม่มีความสำนึกผิดเลยน้องหมาเราเอา นี่ตบหน้า สลบ สลบ ไอ้นี่มันก็สลบง่ายจังนะนี่ใส่ยางครับ ใส่ยางเสียบตูด เออ เปิด เปิดน้ำ อัด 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 อัดตูด อัดตูด เนี่ยคืออัดตูด ยัง ยัง อีกนิดนึง เออ ตัวแตก ตัวแตก อืม วิ่งใส่หัวต่อสบายใจนะฮะ โอ้ ยังไม่ ยังไม่เลทนะครับ เราค่อยมาเลททีหลัง นู้นของเล่นก็เยอะอยู่นะครับ ไม่เคยเห็นตรงนี้อยู่ อ่า นี่ฮะ นี่เห็นไหม มีปัญหาใช่ไหม มีปัญหาใช่ไหม เออ รู้จักไหมฮะกำนันปืนโหดรู้จักไหมฮะ ฮะไม่ให้อภัย หัวแตก หัวแตกนะฮะ ก็แต่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด วิธีนะครับ เมื่อกี้ตายไปแล้ว หก นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูอันหนึ่งแล้วก็ ใครที่สนใจก็มาเล่นด้วยกันได้ ทุบด้วยขวด ทุบด้วยขวด จัดการวิสกี้ จัดการนี่ นี่เลยให้อาหาร ให้อาหาร ให้อาหาร นี่ lemon juice lemon juice นี่ อืม เอ็ก ใครสนใจก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับ กับเกม Wax Neighbor นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ